สรุปการดำเนินกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ผู้จัดทำโครงงาน เด็กระดับชั้นปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่สอง และชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน ยี่สิบสาม คน นำโดยนางลัคนาแสงทองทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนันทวดีนาสารี และนางกิติพรสมศรี ครูที่ปรึกษาโครงงาน ที่มาของโครงงาน การเรียนรู้ของเด็กๆเริ่มจากการเดินสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียน และได้เข้าไปศึกษาในห้องเกียรติยศ ซึ่งได้จัดนิทรรศการโครงงานและจัดโชว์ผลงานของโรงเรียน เช่น ตะกร้าสานพอเพียง เศษผ้ามหัศจรรย์ น้ำยาล้างจานจากมะนาว และน้ำยาอเนกประสงค์จากมะนาว โดยมีคุณครูและพี่มัธยมกำลังนำน้ำยาล้างจานมาจัดเรียง แล้วเด็กๆเข้าไปสอบถาม โดยมีคุณครูจินตนาพรหมประดิษฐ์ เป็นผู้ให้ความรู้ และแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับเด็กๆ ซึ่งเด็กๆมีความตื่นเต้นและสนใจ เกี่ยวกับน้ำยาล้างจานจากมะนาว หลังจากนั้นเด็กๆและคุณครูร่วมกันสนทนาถึงการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว จึงมีการตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับน้ำยาล้างจานจากมะนาวขึ้น จากที่เด็กๆได้ร่วมกันสนทนาหรือตั้งคำถามที่อยากรู้ ครูให้เด็กเลือกคำถามที่ต้องการค้นหาคำตอบมากที่สุด โดยการนำรูปของตนเองไปติดที่แผ่นชาร์ต หัวข้อที่สนใจเพื่อเลือกคำถาม จึงสามารถสรุปเป็นคำถามที่เด็กๆอยากรู้ทั้งหมด สองคำถามดังนี้ หนึ่ง วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง สอง น้ำยาล้างจานจากมะนาวมีวิธีการทำอย่างไร คำถามที่หนึ่ง วัสดุที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เด็กๆรู้วัสดุอุปกรณ์ในการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาวได้ สอง เพื่อให้เด็กบอกชื่อวัสดุอุปกรณ์ในการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาวได้ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากที่เด็กๆได้เดินสำรวจและเข้าศึกษาในห้องเกียรติยศของโรงเรียน เด็กๆได้เห็นน้ำยาล้างจานที่ทำมาจากมะนาว ทำให้เกิดความสงสัยและเกิดคำถามถึงน้ำยาล้างจานจากมะนาว ครูและเด็กๆสนทนาร่วมกันแล้ว มีคำถามที่เด็กสนใจอยากรู้คือ วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูชวนเด็กๆร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับประสบการณ์เดิม และตั้งคำถามเพิ่มเติมว่า วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง โดยครูทบทวนคำถามสิ่งที่เด็กๆอยากรู้ และให้เด็กคาดคะเนคำตอบ โดยแบ่งกลุ่มออกมาเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสี่คน จากคำถามคือ วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ เด็กๆร่วมกันเสนอความคิดออกแบบ โดยคุณครูเขียนบันทึกผลการนำเสนอของนักเรียน และปริ้นภาพวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมาติดที่แผ่นชาร์ต เด็กๆและครูออกหาคำตอบจากแนวคิดที่สรุปมา โดยพานักเรียนไปหาคำตอบจากวิธีเลือกมาคือ หนึ่ง หาข้อมูลที่ห้องสมุดและ สอง สอบถามคุณครูในโรงเรียนแล้วให้นักเรียนวาดภาพตาม แล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังโดยให้ครูเขียนบันทึกผลการนำเสนอของนักเรียน ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย จากการสืบค้นหาข้อมูลจากห้องสมุดเด็กๆช่วยกันสรุปเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง ดังนี้ วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีดังนี้ เปลือกมะกรูดหรือมะนาว ผงฟู น้ำ กิจกรรมหนูน้อยนักสัมภาษณ์ ผลจากการสอบถามคุณครูในโรงเรียน เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีดังนี้ มะนาว สีผสมอาหาร สารขจัดคราบ และสารที่ทำให้เกิดฟอง ผลจากการออกค้นคว้าหาความรู้ให้สิ่งที่สนใจ จึงทำให้ได้คำตอบมากมาย เด็กๆจึงช่วยกันสรุปผลเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้างในห้องเรียนร่วมกัน โดยให้ครูปริ้นภาพตามคำบอกของนักเรียน มาติดที่แผ่นชาร์ตดังนี้ หนึ่ง มะนาว สอง มะกรูด สาม น้ำสะอาด สี่ ผงฟู ห้า สารขจัดคราบ เอ็น เจ็ดสิบ และ หก เกลือ ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆแต่ละคนบันทึกผลตามวิธีการที่ออกแบบบันทึกไว้ คือ วาดภาพวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง และเล่าผลงานให้เพื่อนๆฟัง ขั้นที่หก อภิปรายผล เด็กและครูร่วมกันสนทนาถึงคำถามที่เด็กๆอยากรู้คือ วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีอะไรบ้าง ครูให้เด็กๆทบทวนโดยการให้เด็กออกมาเล่าถึงวิธีการหาคำตอบว่าใช้วิธีการใดบ้าง และผลการศึกษาเป็นอย่างไร โดยครูใช้ผลงานที่บันทึกไว้ และใช้แผ่นชาร์ตมาประกอบการสนทนา สรุปว่าวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีดังนี้ หนึ่ง มะนาว สอง มะกรูด สาม สารขจัดคราบ สี่ สารเพิ่มฟอง ห้า ผงข้น และ หก สีผสมอาหาร คำถามที่สอง น้ำยาล้างจานจากมะนาวมีวิธีการทำอย่างไร จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เด็กรู้จักวิธีการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว สอง เพื่อให้เด็กเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากที่เด็กได้สืบเสาะหาความรู้ในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจาน ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาทำน้ำยาล้างจานมีดังนี้ หนึ่ง มะนาว สอง มะกรูด สาม น้ำสะอาด สี่ ผงฟู ห้า สารขจัดคราบ เอ็น เจ็ดสิบ และ หก เกลือ จากการสืบค้นดังกล่าวทำให้เด็กเกิดคำถาม และสงสัยว่าน้ำยาล้างจานจากมะนาวมีวิธีการทำอย่างไร คุณครูและเด็กสนทนาร่วมกัน ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กๆและครูสนทนาร่วมกัน โดยครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กเล่าประสบการณ์เดิม เกี่ยวกับน้ำยาล้างจานจากมะนาวที่มีวิธีการทำอย่างไร ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ เด็กๆและครูร่วมกันสรุปวิธีการหาคำตอบที่เด็กๆสนใจมากที่สุด โดยใช้คำถาม เราจะทำอย่างไรดีคะ ถึงจะรู้ว่าน้ำยาล้างจานจากมะนาวมีวิธีการทำอย่างไร สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง หาข้อมูลในห้องคอมพิวเตอร์ สอง เชิญคุณครูมาเป็นวิทยากรสาธิตการทำน้ำยาล้างจาน เด็กๆและคุณครูสนทนาร่วมกัน โดยให้เด็กเสนอความคิดออกแบบวิธีการบันทึกผล และนำเสนอผลงาน โดยการใช้คำถามกระตุ้นว่า เมื่อเด็กๆได้ความรู้เรื่องวิธีการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาวแล้ว เด็กๆจะมีวิธีการบันทึกผลอย่างไร แล้วสิ่งที่บันทึกไว้จะบอกให้ผู้อื่นเข้าใจได้อย่างไร เด็กๆร่วมกันนำเสนอความคิด เด็กและครูร่วมกันสรุปวิธีการบันทึกผล วิธีการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว ด้วยการยกมือเลือกโดยเด็กๆเลือกวิธีการวาดภาพลงในกระดาษที่คุณครูแจกให้ ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย กิจกรรมหนูน้อยท่องอินเทอร์เน็ต ผลจากการสอบถามคุณครูในโรงเรียน และหาข้อมูลในห้องคอมพิวเตอร์ ในเรื่องน้ำยาล้างจานจากมะนาวมีวิธีการทำอย่างไร สรุปเป็นภาพได้ดังนี้ กิจกรรมหนูน้อยนักทดลอง เด็กๆและครูหาคำตอบจากการสังเกตการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว หลังจากสนทนาร่วมกันเสร็จ ครูและนักเรียนพากันไปล้างจาน โดยใช้น้ำยาล้างจานจากมะนาวที่ทำร่วมกันในห้อง ผลสรุปได้ว่า น้ำยาล้างจานจากมะนาวสามารถล้างจานได้ และจานสะอาดดีเหมือนน้ำยาทั่วไป ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆแต่ละคนบันทึกผลตามวิธีการที่ออกแบบบันทึกไว้คือ วาดภาพวิธีการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว ลงบนกระดาษ บันทึกกิจกรรมที่คุณครูแจกให้ และเล่าผลงานให้เพื่อนๆฟัง ขั้นที่ หก อภิปรายผล เด็กและครูร่วมกันสนทนาถึงคำถามที่เด็กๆอยากรู้ คือ น้ำยาล้างจานจากมะนาวมีวิธีการทำอย่างไร ครูให้เด็กๆทบทวนโดยการทำให้เด็กออกมาเล่าถึงวิธีการหาคำตอบว่าใช้วิธีการใดบ้าง และผลการศึกษาเป็นอย่างไร โดยครูใช้ผลงานที่บันทึกไว้ และใช้แผ่นชาร์ตมาประกอบการสนทนา เด็กๆสรุปร่วมกันเกี่ยวกับวิธีการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาวได้ดังนี้ หนึ่ง หั่นมะนาวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปต้ม แล้วกรองน้ำออกจากเปลือก สอง นำน้ำมะนาวที่เตรียมไว้และเกลือใส่ถังผสมกวนให้เข้ากัน สาม ใส่สารที่ทำให้เกิดฟอง สารขจัดคราบลงไปแล้วกวนต่อไป สี่ เติมน้ำเปล่าและสีผสมอาหารลงในถังแล้วกวนให้เข้ากัน และ ห้า กวนจนน้ำยาเหลืองใสแล้วเทใส่ขวด